คอมเมนต์มันจะช้านะครับ เจอวันไผ่ลงวัวได้เลย ขึ้นครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีพี่เพลงด้วยนะครับ สวัสดีเจนนี่ครับ ทุกคนผมปักหมุดเลขบัญชีไว้ให้แล้วนะครับใครตุ้งมาตุ้งได้เลยเด้อวันนี้นะครับ และเดี๋ยว1 ทุ่มนะครับจะมีไลฟ์ของทาเนียนะครับเป็นไลฟ์คู่นะครับก็อย่าลืมเข้าไปอุดหนุนกันนะครับทาง TikTok นะครับ ไลฟ์ให้กับแบรนด์ทาเนียนะครับ
มัน
ครับผมฮัลโหลกิดาสวัสดีครับ เมื่อคืนตัวจริงน่ารักมากขอบคุณครับ ฝากทุกคนกดแชร์แล้วก็กดตรงให้ด้วยนะครับตามเลขบัญชีที่ปักหมุดไว้เลยนะครับ
อุ้ยไฟดับตับเลย
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณแฟนเพจทุกคนนะครับ ใครที่ไม่กดติดตามก็กดติดตามเพจไปด้วยนะครับ สวัสดีครับคุณหน่อมแหนม มาหรือเปล่านะวันนี้ มาหรือเปล่า เจอกันกำลังไปโอเค เจอกันนะ สวัสดีคุณเวียครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดเคาะไอหัวใจอ่ะกดหัวใจ แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็กดตุงให้ด้วย พลังเงียบขอบคุณครับ FC บ้านโป่งขอบคุณครับ บทขึ้นครับขอบคุณครับบทขึ้นแต่ยังไม่มีคนตุงมาเลยนะ จะมีคนตุงมาหรือเปล่านะ จะ700คนแล้ว เจอกันวัดบางกุ้งขอบคุณครับ โอ้มีคนตุงมาแล้วนี่ ขอบคุณหนึ่งใบแดงครับ โอ้ไปกันเยอะเลยเพลงแนมแนมเพลงเพลงแนมแนมเพลงโอ้ต้องเป็น10คนเลยนะ ไปกันเยอะเลยนะ สวัสดี700คนนะครับ อยากเจอตัวจริงจังเลย โอ้ยงานเยอะแยะมาเจอกันเด้อ ตอนุหรือนุ่นอ๋อเดี๋ยวตอน1 ทุ่มจะไลฟ์ต่อของคุณนุ่นนะครับ ไลฟ์ต่อนุ่นนะครับ แมนทาเนียนะครับไลฟ์คู่ ไปสนับสนุนกันนะครับทุกคน โอ้ขอบคุณ5ใบแดงครับ ขอบคุณครับขอบคุณ5ใบแดงนะครับขอให้ร่ำรวยนะครับตอนนี้ก็ประมาณ7ใบละ สวัสดีพี่เอกป้าสวัสดีครับฝากกดติดตามเพจไปด้วยนะทุก โอ้ขอบคุณ5ใบแดงครับ ขอบคุณครับขอบคุณ5ใบแดงนะครับขอให้ร่ำรวยนะครับตอนนี้ก็ประมาณ7ใบละ สวัสดีพี่เอกป้าสวัสดีครับฝากกดติดตามเพจไปด้วยนะทุก